โอ้วิกฤตน้ำมันแพงครับ จะมาวันนี้ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไร เครียดเรื่องน้ำมัน เอารถไปเติม น้ำมัน ปกติเติมพันก็โหเกือบ ค่อนถัง เกินครึ่งถัง แต่ตอนนี้ ได้อยู่ไม่เท่าไหร่ ยิ่งรถน้ำมันเบนซินยิ่งแพงไป ลิตรนึง สองลิตรก็ร้อยกว่าแล้วโอ้เดี๋ยวมัน เด่นโซล่าแล้วไปเติมเก้าเจ็ดไอบีแปดเจ็ด โอ้โห วิกฤตน้ำมันมัน มันไม่หายหลายหลายประเด็นมากประเทศไทยเราแต่ทั้งที่ประเทศไทยเราก็ไม่ไม่น่ากระทบเรื่องรัสเซียกับยูเครนนะครับ <coughs> ประเทศไทยเราเนี่ยมีน้ำมันเยอะ ทั้งที่เราฟุตบอล ทาง เหนือที่ว่ามีหลายบ่อที่ว่าแต่เขาเป็นของต่างชาติมาประมูลหมด เราเป็นเจ้าของประเทศแต่ไม่ได้เป็นเจ้าของบ่อน้ำมัน ก็เหมือนกับที่ใกล้ๆผมที่อำเภอ กำแพงแสน อำเภอกำแพงแสน ของจังหวัดนครปฐม น้ำมันนี่ดูดขึ้นมาอย่างก็น้ำเจาะน้ำบาดาลน่ะ เอาซัมเมอร์แล้วดูดขึ้นมาเหมือนไม่ต้องใช้เครื่องโยกเป็นต่างชาติที่ทะเลทรายทั้งอินซาอุต้องใช้เครื่องโยกแบบ เวลากระบือที่ก็เครื่องโยกเหมือนกัน ไม่ต้องใช้เครื่องโยกดูดออกมาเหมือนกับน้ำ บาดาลเนี่ย รถก็ไปถอย รถสิบล้อรถบรรทุกน้ำมัน หัวก็หัวก็ถอยเข้าก็ดูดใส่ถังในรถแทง เคยมีคนเอาไปทำคลิปเลยก็ว่า เจ้าของพื้นที่อยู่ใกล้ข้างกับบ่อน้ำมันน่ะ แต่ ตัวเองจนจนแต่ไม่รู้ว่าใครนายทุนหรือคนไหนไม่ เป็นคนที่เป็นมาดูดน้ำมันทั้งที่เป็นการดูดน้ำมันก็มาเป็นสิ่งที่สมบัติของแผ่นดิน ก็ยังมีคนไปร้องเรียนไม่มีใครกล้าไปร้องเรียนไปถึงไปร้องเรียนก็ไปเจอต่อ ไม่รู้ต่อที่มันใหญ่สักแค่ไหนน้ำมันดูดออกมาจาก พื้นดินเนี่ยมันง่ายประเทศไทยน้ำมันเยอะแยะนะปตท.บางจากโรงกลั่นของเราก็ ไม่ต้องไปอ้างอิงของสิงคโปร์นะเราดูดน้ำมันเองแล้วไม่ค่อยได้ซื้อ ซื้อน้ำมันเขานะน้ำมันในประเทศไทยแล้วนะในอ่าวไทยในพื้นดินก็มีเยอะแยะทำไมน้ำมันแพงจังโอ้วันนี้บ่บ่นเรื่องน้ำมัน ประเทศยูเครนที่รบกันเนี่ย ก็ไม่น่าผลกระทบกับเราเลย เรา อาจเป็นเพราะว่า เรากู้เงินเขามาเยอะ กู้เงินมาแจกกู้เงินมาให้กู้เงินมาคนละครึ่ง แจกชาวบ้าน ปิดปากปิดปากไม่มาประท้วง คนที่บ้านนึกขำนะคุณยายยายก็เล่าให้ฟังโอ้อย่าไปว่ากันเลยนายกเขาดี เขาเพิ่มเงินให้คนชราเพิ่มเป็น เยอะกว่านายกคนก่อนอีก เราก็ปวดหัวเลยเจอประเภทนี้ ก็บอกว่าโอ้ยยาย เขาเอาเงินกู้เงินมามันเงินของเราว่ากู้เงินให้เราเอาเอาเอากู้ในนามประเทศไทยแต่ว่าเราต้อง เราทุกคนประเทศไทยก็ต้องมีส่วนรับรับผิดชอบหนี้ด้วย เดี๋ยวเราก็เก็บพวกเรานี่แหละเอาไปใช้จ่ายขึ้นภาษีขึ้นราคาสินค้าขึ้นน้ำมันขึ้นค่าไฟ เขาให้เงินมาใช้เราปิดปากเอาหนมมาล่อหน่อยรายก็ดีใจแล้ว ไม่รู้ว่าเหตุคนเข้าบแลถ้าคนแก่ก็ไม่รู้ว่าต้นเหตุปลายเหตุว่าเงินของแค่นี้มันมีค่าเลยเลย มาพูดถึงวิกฤตของรัสเซียกับยูเครน <coughs> วิกฤตรัสเซียกับยูเครนโอ้มันก็น่า เพราะเรามันทุกวันนี้ยังมีเหรอประเทศที่จะไปล่าแย่งฆ่าชิงยึดประเทศเขาอะยุคนี้มันคนละยุคแล้ว มันที่เหตุเพราะว่าเป็นรัสเซีย ถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยเป็นยุคเขามันโอ้ยโดนไปแล้วอย่างอิรักกับคูเวตนะโดนแน่ แต่รัสเซียมันมียูเครนมันมี นิวเคลียร์โอ้โหนิวเคลียร์เป็นเป็นพันเป็นหมื่นลูกแล้วมั้งใครไม่กล้ายุ่งในอเมริกาไม่กล้ายุ่ง ไปยุเอาเข้ามาก็เข้าประดันให้มันหาดึงยืดเยื้อให้เงินให้อาวุธของรัสเซียหายไป จะทำเป็นจะว่าบอยคอตเขาอะไรต่างๆนะสุดท้ายเอง เจ็บตัวซะเองนะเขามีอาหารมีอะไร พลังงานเยอะแยะยุโรปยุโรป มันก็ดูว่าเออดู ดูให้สัมภาษณ์ของปูติน ว่าเขาจะไม่ได้ลุกรานเขาแค่เอาของเขาของที่เป็นของเขาคืนมาเอ้า พูดแบบคนพาลที่ชัดเนี่ยเนี่ยพูดแบบคนพาล ไอ้เราไม่คนประเภทนี้มัน เป็นผู้นำประเทศที่ว่าไปเบียดเบียนประเทศอื่นเนี่ยไปลุกลาน ถ้าเป็นคนที่ว่าตัวเล็กๆอย่างไอ้ไอ้ซัดดัมเนี่ย ปูตินเสร็จไปนานแล้ว นี่ความเป็นรัสเซียเฉยๆ อย่างมากก็คงคงต้องแพ้ภัยตัวเอง ปูตินคงต้องให้คนรถประนามคนขาดคนตายไร้ที่บ้านอาศัยโอ้ดูจะทำกับซีเรีย บ้านเหลือแต่ซากตึกเหลือแต่ซากนี่บอม ยูเครนเหลือแต่ซากหมดโอ้โหนู้จิตใจทำด้วยอะไรนะ อันนี้บทเรื่องน้ำมันบาพานนี้ น้ำมันประเทศไทยนะเดี๋ยวผมผมจะลง ลิงก์ให้ดูไปดูคลิปของ เกี่ยวกับ ประเทศไทยว่าน้ำมันบ่อน้ำมันเยอะขนาดไหนทำไมถึงแพงจัง แล้ววิกฤตของ การเมืองไทยมีส่วนทำให้ มันพังมันเละไม่เป็นระบบเสียไปหมด ก็สมหน้า จะสงสารนี่อ่ะ จะไปเป่านกหวีดเรียกเข้ามาเองโอ้ทุกวันนี้ก็บรรลัยไปทั่วหน้าประเทศไทยก็บรรลัยที่เขาจะเจริญรุ่งเรืองรุ่งหน้าก็กลายเป็นฉุดถอยหลัง เงินเป็นกู้เข้ามาทำลายนี่ประเทศชาติแล้วก็ ในยุค ที่ผ่านมารวมกันกู้ยังไม่มากเท่ากับนายกองค์คนนี้เลย พูดไม่กล้านะพูดเฉยๆนะ <laughs> อย่ามาฟ้องผมนะ ก็ผมได้ยินเขามาพูดงั้นนะ ก็มา กู้มา เยอะที่สุดคนเดียวกู้มามากกว่านายกทุกคนรวมรวมตัวกันเลยโอ้เรา เรา กลายเป็นว่าเราต้องรับผิดชอบร่วมกัน เพราะว่าคนกลุ่มหนึ่ง ไม่ชอบ ไม่ไม่ชอบความสงบชอบจะเป่าไอ้นกหวีดเรียกเข้ามาเองผลสุดท้ายคนเป่านกหวีดก็ล้มละลายเป็นกันทั่วหน้าเหมือนกัน ประเทศที่ที่ แม้แต่สวนยางภาคใต้นะ แต่ก่อนทักษิณอยู่ร้อยยี่สิบ ก็ไม่กิโลร้อยยี่สิบก็ไม่ชอบเขาหาเรื่องไล่เขาอีก <coughs> พอยิ่งลักษณ์มากิโลละร้อยกิโลเก้าสิบไม่พอใจเขาอีกหาเรื่องไล่เขาอีก ตอนนี้เหลือกิโลยี่สิบสิบห้า สามสิบอยู่สุดแล้ว เงียบกิ๊บไม่มาประท้วงสักอย่าง มันจะสงสารหรือจะสมน้ำหน้าดีไม่รู้ทุกวันนี้คนเราประเทศไทยเราเนี่ย กระทบกระเทือนไปหมดน้องมงน้ำมัน ที่บ้านก็ พืชพันธุ์เรื่องการเกษตรทุกแค่จะขายแค่จะโยนให้สัตว์กินแต่ปุ๋ย พวกยา ขึ้นเอาขึ้นเอาปุ๋ยปุ๋ยในราคาเป็นสอบเป็นพัน โอ้โหแต่ราคาเราของเราขายเรา ครึ่งของของเราขายยังมันซื้อเขาปุ๋ยยังไม่พอเลยที่เราผลิตภัณฑ์ที่เราส่งขายไป ข้าวโพดนี่แตงกงแตงกวา แต่ก่อนนี่ ผมไปเหมาไปเหมาไอ้ ฟักทองเขามาคันรถเนี่ยไม่กี่พันอ่ะเด็กรถปิกอัพอ่ะมาแจกกันหมดเลยสงสารช่วยชาวสวน มันราคาไม่มีอะไรจะกินมองเหมือนโอ้โห คนจนคนรากหญ้าคนชาวบ้านเนี่ยมัน เหมือนกับถูกกดเนี่ยจะมีจะกินจะใช้เนี่ยโครงการที่ช่วยเหลือเกษตรกรชาวบ้านชาวนาช่วย มันเหมือนกับถูก ขัดแข้งขัดขาลิดรอนหมดพ่อค้าคนกลาง ร่วมมือ สิ่งต่างๆมันเป็นเวรกรรมที่เราต้องรับผิดชอบเราต้องรับด้วยกันของคนไทยทั้งประเทศเนี่ยถึงคราว คือถึงคราว ยามมียามมีความสุขก็ทะเลาะกันเอง เรื่องการขัดแข้งขัดขาการเห็น เอาเปรียบการอิจฉาริษยาเนี่ยคนไทยที่หนึ่งที่ผมสังเกตนะ เพราะว่าคนไทยเสพหนังที่เกี่ยวกับการ อิจฉาริษยา หนังเกี่ยวกับอิจฉาริษยานำเอามารีเมคฉายใหม่หลายรอบเห็นหนังนะรู้ไหม หนังเรื่องบ้านทรายทองโอ้โหอิจฉา พจมานกลั่นแกล้งพจมานสิ่งต่างๆหนังละครที่ว่าคนดีถูกรังแกถูกขัดแข้งขัดขาโอ้ยคนนี้ชอบใจ ไอ้คนนางเอกนางร้ายที่ว่าโอ้โหกลายเป็นที่ชื่นชมชื่นชอบ นางเอกก็เป็นคนดีต้องสงบเสงี่ยมเจียมปากกบปากเตรียมตัวไม่ให้ล้อต่อเถียง โอ้โหมันฝึกให้คนไทย เหมือนไอ้สัตว์ที่เลี้ยงเชื่องๆคนไทยไม่กล้าพูดวิจารณ์ไม่กล้าพูด แรงๆ แต่ตอนนี้พอเราจะวิจารณ์มั่ง รัฐบาลฟ้อง ฟ้องประชาชน จริงเราเรามีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบเขาได้ แต่ว่าเรานี่เป็น ประชาธิปไตย เสี้ยวหรือครึ่งหรือไม่เข้าใจนะเราเลือกตั้งแล้วก็ยังเป็นระบบเดิมระบบเดิมแบบเดิมๆจะอดจะอยากลำบากจะพูดหน้าปากแล้วก็ไม่ได้ แต่ก่อนเนี่ยโอ้โหตอนที่เป็นประชาธิปไตยจริงโอ้โหเราเราประท้วงถูกทำร้ายเลยแล้วโอ้ยสิทธิมนุษยชน มาฟ้องร้องรัฐบาลทำรุนแรงกับประชาชนโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวสมัยนี้ที่ร้องสิ มันยิงอะไรนั่นตาบอดเลย แก๊สน้ำตาน้ำสีดเชิงไปไม่มีใครไปกล้ายุ่งเขาไหมนะ มีใครไปใครฟ้องไหมฟ้องได้ไงรัฐบาลคุมอยู่หมัดมันเนี่ยอยู่ทั้งกรมกองหน่วยงงหน่วยงาน เอากู้งบมา อุดพวกนั้นเออมาแบ่งกันปะ อย่างโควิดในเงินส่วนต่างเยอะเลยโอ้โหวัคซงวัคซีนโอ้โหนี่ผู้มาระบายครับ มาถึงระบายเรื่องน้ำมันโอ้โหมันน้ำมันแพงก็วิกฤตก็ให้เพื่อนก็คงจะได้รับ ผลกระทบมาพร้อมหน้าเหมือนกันก็แต่เกษตรกร แม่ค้า ค้าคนกลางหรือห้างร้านสรรพสินค้า เป็นกันเจ๊งระโนระนาใครจะคิดจะลงทุนอะไรตอนนี้ก็อย่าต้องห้ามปรามไปก่อน ปลูกพืชปลูกผักพอให้ เลี้ยงตัวไม่ต้องประหยัดคือปลูกไว้กิน ไว้กินไม่ทานขายนิดหน่อย ประหยัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นที่ว่า ฟุ้งไอ้ที่ว่ามันดูศูนย์เปล่าเปล่าก็ต้องคอยประหยัดไปเรื่อย นี่ก็คงวิธีการของที่เราต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย ยุคภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ เรื่องโควิดเข้ามา คือวิกฤตของเราวิกฤตเกี่ยวกับปฏิวัติ พอมาวิกฤตโควิดเนี่ย ก็แก้ปัญหาด้วยการกู้เข้ามา จ่ายมาแจก จ้างให้แบ่งให้แจกเงินให้ไปเที่ยวโอ้โหความคิดอย่างกับเด็กปวดหัวเลย แจกให้เงินเอาให้เงินแจกคนเอาไปให้ให้ไปเที่ยวเศรษฐกิจหมุนเวียน สู้สร้างโอกาสให้เขาทำมาหากินเขาตั้งตัวได้ให้ส่งเสริมเกษตรกรส่งเสริมร้านค้าส่งเสริมภูมิปัญญาเอาติดต่อติดต่อ ตลาดต่างประเทศเพื่อนำวัตถุของเราไปขาย ไม่เอาอะ ผ่านจะกู้มาอย่างเดียวไม่มีเวลาใช้เงินเก่งใช้เงินเป็นแต่ หาเงินไม่เป็น ลูกยุคนี้นะคนยุคนี้ว่าใครไม่รู้นะคนยุคนี้เอาคนยุคนี้นะคนหัวหน้ายุคนี้ ก็เลย เราเป็นลูกบ้านลูกน้องคนนี้ก็ต้องก้มหน้าก้มตา รับสภาวะที่เป็นไปด้วยพร้อมกัน เป็นเพราะเรา ยินดี ดีใจ จูงเขามาเรียกเขามาเองนะ ผมก็ไม่พอไม่ได้ว่าเขาแต่ผมไม่ได้เขาไม่ได้เรียกเขามานะ ผมไม่ไม่ผมไม่เรียกเขามาแต่คนที่เรียกเขามา ก็เลยต้องรับผลกระทบไปด้วยรับผิดชอบไปด้วย แต่แต่เราก็เองก็ต้องรับผิดชอบรับผลกระทบนั้นด้วยนะครับก็นี้เขามาพูดเรื่องบ่อน้ำมัน น้ำมันในเรามีเยอะแต่เราก็กลายเป็นว่าน้ำมันแพง ของก็แพง เพราะว่าเขาจะเอาเงินไปใช้ละ แจกเงินเรามาเยอะแล้วถึงเวลาขอเอาคืนมาแล้วค่าไฟก็ขึ้นค่าน้ำมันขึ้นค่าสิ่งของสินค้าแต่ของของเรา มันกดเรา กดเรา ให้ราคาตกผลิตภัณฑ์ราคาตกนั่นเอง ก็ พอพูดเพื่อระบายเพื่อ เสทแยงแจงว่า ทุกวันปัจจุบันมันมีผลกระทบหลายเรื่องเรื่องเราซวยมันตั้งเรื่องปฏิวัติมาแล้วเรื่องรัฐบาลแต่งในเลือกตั้งปลอมๆนะ กว่าจะกว่าจะประกาศผลได้ก็รอเป็นเดือนสองเดือนโอ้ย มันน่าขำเนาะปกติเขาปวดปกติก็เลือกตั้งสองวันรุ่งขึ้นก็ประกาศแล้วนี่เราเป็นเดือนยังประกาศไม่ได้เลยคือคิดคำนวณเลขยังไม่ได้ยังไม่ลงตัวเนาะพูด พูดตามตรงกันแหละนะแล้วก็มาวิกฤตการเลือกตั้งปลอมแล้วก็คิดวิกฤต โควิด สวยซ้ำสวยซ้อนเอาวิกฤตยูเครนอีกจะดีขึ้นแล้วอืตอนนี้แปลว่าขอให้ พวกเพื่อนๆแล้วก็ ก็ต้องปรับสภาพให้เข้ากับสภาวะ ตัดใจจ่ายจ่ายที่ไม่จำเป็น ให้ประหยัดกว่าเดิมครับก็ใครถูกใจยังไงก็